สารคดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ ขอเสนอการน้อมนำพระราชดำริ ด้านการสหกรณ์มาใช้ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาอาชีพ และคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎร ด้วยการพัฒนาที่ดินส่วนพระองค์ ในพื้นที่หมู่บ้านหุบกระพง จังหวัดเพชรบุรี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงนำหลักการสหกรณ์มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตให้ราษฎรของพระองค์ที่ขาดแคลนที่ดินทำกินด้วยการพัฒนาที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่หมู่บ้านหุบกระพงจังหวัดเพชรบุรีซึ่งสภาพดินมีความเสื่อมโทรมและแห้งแล้งในรูปแบบของหมู่บ้านสหกรณ์แล้วจัดให้เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำการเกษตรเข้าอยู่อาศัยและทำกินพัฒนาแหล่งน้ำให้เหมาะสมกับพื้นที่การเกษตร แต่ละแปลงใช้หลักการวิธีการและอุดมการณ์สหกรณ์เข้ามาทำการพัฒนาทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมจนเห็นว่าสมาชิกของหมู่บ้านเกษตรกรมีความเข้าใจดีพอแล้วจึงเข้าชื่อกันเพื่อขอจดทะเบียนเป็นสหกรณ์การเกษตรชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทะเบียนให้ผู้แทนสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงและได้พระราชทานโฉนดที่ดินบริเวณหุบกระพงสามฉบับรวมเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบสอง ตารางวา ให้กรมส่งเสริมสหกรณ์และสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดเป็นผู้รับผิดชอบจัดที่ดินพร้อมคัดเลือกเกษตรกรเข้าอยู่อาศัยและทำประโยชน์ในที่ดินรูปแบบหมู่บ้านหุบกระพง
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยพระองค์ท่านก็ให้สมาชิก เข้ามาอยู่แต่ตั้งเป็นสหกรณ์นะครับให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ต้องการจะให้คนจนๆเท่านั้นนะครับที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับการเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ย เข้ามาอยู่แล้วเวลาท่านพระราชทานพื้นที่เนี่ยต้องปลูกบ้าน ต้องปลูกบ้านอยู่ถ้าไม่ปลูกบ้านอยู่ท่านก็จะไม่ให้เพราะว่าให้ไปแล้วถ้าเกิดเขาไม่มาอยู่เนี่ยก็เหมือนว่าให้เปล่าประโยชน์ ในส่วนของสหกรณ์ก็ให้จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะเป็นเงินทุนนะครับโดยมีทุนพระราชทานของพระองค์ท่านตอนนี้ที่ให้ไว้ก็ประมาณเจ็ดล้านกว่าตอนนี้ก็แปดล้านแล้วที่ท่านให้เป็นทุนพระราชทานนะครับให้สหกรณ์เข้ามาดำเนินงานตรงนี้เพื่อจะช่วยสมาชิกจัดตั้งเป็นกลุ่ม ที่เราจะจัดตั้งเป็นกลุ่มเพราะต้องการให้สมาชิกเนี่ยมีรายได้นะครับเป็นการรวบรวมผลผลิตการซื้อการขายนะครับที่สมาชิกจะต้องดำเนินการตรงนี้แล้วสหกรณ์ก็ไปรวบรวมมาเพื่อจะจัดขายให้อีกต่อหนึ่ง เมื่อสมาชิกกู้เงินจากสหกรณ์ไปนะครับแล้วก็เอาไปทำทุนเมื่อสมาชิกสามารถทำได้ก็เอาเงินก้อนนั้นเข้ามาคืนสหกรณ์แล้วก็มีรายได้เหลือฝากสหกรณ์ อันนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีที่พระองค์ท่านวางรากฐานเอาไว้ให้กับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงนะครับแล้วก็สมาชิกที่ได้พื้นที่ในของพระองค์ท่านเนี่ยก็คือการกินในที่ดิน ยี่สิบห้า ไร่นะฮะการทำกินก็คงก็คงอย่างที่ว่าแหละถ้าไม่มีท่านเราก็คงมีวันนี้ คนมีบ้านมีรถมีที่ดินมีของอำนวยความสะดวกต่างๆก็ในผืนแผ่นดินของพระองค์ท่านนะครับถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านให้ไว้มากมายนะครับที่คนหุบกระพงจะลืมเลือนไม่ได้นะครับที่จะต้องตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่าน
ตลอดเวลาที่ผ่านมาสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดได้น้อมนำพระราชดำริในเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการจนสามารถสร้างตนเองและครอบครัวส่งบุตรหลานไปเล่าเรียนศึกษาจนจบปริญญาตรีเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่กลับมาทำงานร่วมพัฒนาพื้นที่โครงการด้วยการยึดอาชีพทางการเกษตรที่พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าพระราชทานให้ที่สำคัญคือนำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมามาปฏิบัติใช้แบบต่อยอดจากพ่อแม่ดังเช่นนายวิทยาพรหมรักษาสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงรุ่นลูกที่กลับมาเลี้ยงโคขุนซึ่งได้พลิกผันจากการปลูกพืชมาเลี้ยงสัตว์โดยการเลี้ยงโคขุนจนปัจจุบันประสบผลสำเร็จสามารถนำโคขุนส่งจำหน่ายยังต่างประเทศ
จากเมื่อก่อนเราจะทราบว่าการเลี้ยงวัวขุนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีถึงจะถึงจะได้ วัวขุนหนึ่งตัว แต่ปัจจุบันเนี่ยเราระยะเวลาการเลี้ยงก็คือเอาเอาเข้าคอกเนี่ยเราใช้วัวประมาณวัวที่อายุสองขวบเนี่ยเรามาเลี้ยงในระยะเวลาเพียงแค่สี่เดือนเราก็จะได้มันจะมันจะโตแล้วก็คุณภาพเนื้อจะดี พอในเมื่อคุณภาพเนื้อดีปุ๊บเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเพาะส่งเฉพาะ เขตกรุงเทพอย่างเดียวคือเข้าคลองเตยแต่แต่เมื่อเมื่อเมื่อคุณภาพมันมัน มันดีปุ๊บเนี่ยก็จะมี ต่างประเทศ เข้าเข้ามาสนสนใจเข้ามามาซื้อก็เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นทางมาเลเซียก่อนนะครับจนปัจจุบันเนี่ย ตลาดจะออกไปทางเวียดนามและก็จีน
ขณะที่เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ที่ประกอบอาชีพด้านการเพาะปลูกก็ยังคงยึดการทำการเกษตรอย่างต่อเนื่องด้วยการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติใช้จนประสบความสำเร็จสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน
แนวทางที่พระองค์ท่านทรงแนะนำก็ให้เราทำเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรผสมผสานคือไม่ใช่ว่าจะมีรายได้อยู่อย่างเดียว คืออันนั้นถ้า เสียหายเราก็ยังมีสิ่งอื่นแปลงอื่นทดแทนไปได้ ก็เป็นเป็นทำตามแนวพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ก็ตรงนี้ผืนแผ่นดินที่เราเราอยู่ตรงนี้ได้พระบารมีของพระองค์ท่าน บารมีของพระองค์ท่านทั้งนั้นเลย นะคะ ก็ตรงนี้พระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่านยิ่งใหญ่ ต้องบอกว่าพระคุณพ่อ ล้นฟ้ามหาสมุทร นะ ก็ ขอพระองค์ เสด็จสู่สวรรคาลัย เพราะดิฉันจะ ทำตามแนว ของพระองค์ท่าน เป็นประชาชนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดี
ปัจจุบัน หมู่บ้านสหกรณ์หุบกระพง ได้รับการยกย่องให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่าง โครงการตามพระราชประสงค์ ที่มีการจัดสรรที่ดินในรูปแบบของสหกรณ์ที่สมบูรณ์ สามารถขยายผลสู่โครงการพระราชดำริ ที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดสรรที่ดินทำกิน ให้เกษตรกรหลากหลายโครงการ และมีการน้อมนำระบบสหกรณ์เข้าไปส่งเสริมในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด จำนวน สิบ โครงการรวม สิบสอง สหกรณ์